อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เลิกเรียนมาทำอะไรคะ
ทำการบ้าน
อ้าวทำเลยค่ะ
บัวกระดิ่งกล้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> ไม่ไม่ยังไม่กดกระดิ่งหรอกลูกทำการบ้านก่อนเร็ว เขียนดีๆด้วย
ไง
เขียนเขียนขีดดีๆนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละไปเริ่มต้นใหม่ทีเนี้ย นู้นไปเริ่มต้นแถวนี้นี่เริ่มจากแถวนี้ <laughs> เด็กน้อยทำการบ้านค่ะ
แม่บอกว่าลูก
อ๋อบอกพัดลมเหรอ
บอกว่าลงครบเลยนะ
อ้าว
ปวดขา
มีบมีบ นี่มานั่งเขียนเก้าอี้นี่มา มา
เออปวด
มานั่งเก้าอี้นี่มา
ปวดขาวะ
นั่นแหละ
ปวดขาวะ
จ้าจ้ามานั่งทำเก้าอี้นี่แหละ จะได้ไม่ร้อน อ้าวนั่งทำเลยค่ะ
ปวดขา
ขีดดีๆนะลูกขีดสวยๆด้วยคุณลูก นั่นแหละขีด
นี่ไหมอู้เต็มเลย
ขีดให้เต็มเลยเนี่ยลูกขีดขีดเร็ว ทำทำการบ้านจ้า
ไม่ได้เสียมีผู้หญิง
คุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูชื่อหยังลูก
ชีชีชีเป็นคู่เน็ต
คุณครูนิทการ อ้าวเขียนเขียนเขียนการบ้าน
คุณครูมด
คุณครูมดอ้าวมีคุณครูมดด้วย เขียนเร็วเขียนเขียน ขีดขีดให้หมด
คุณครูคุณครูมดเต็มหมดเลย
จ้า
คุณครูนี่เต็มหมดเลย
จ้า
แล้วก็
ทำการบ้าน
แล้วก็พ่อที่ผ่านเต็มไปเลยแล้วก็แม่ แม่ผ่านเต็มไปเลย
จ้าทำการบ้านตอนเลิกเรียนมา พรุ่งนี้จะจะได้ไปโรงเรียนเลยไม่ต้องทำการบ้าน ทำให้สวยๆอย่าออกนอกกรอบ
อ๋อกดปะคะ
จ้า อันนี้นะคะอนุบาลหนึ่ง ลากเส้นตามจุดไข่ปลาค่ะ
เจ็บบ้า
แล้วนางก็หัวเราะนะคะ
อยู่ใครบ้า
อืมแล้วนางก็หัวเราะนะคะ นั่นแหละทำไป
ถ้าเห็นน้องชิม
ทำให้สวยๆลูกทำไปทำให้หมด มีกี่เส้นก็ขีดให้หมดตามที่ครูบอก นี่ นี่ เสร็จยังคะ
ละ
ไหนดูซิให้แม่ตรวจดูซิ อันนี้นะคะ อนุบาลหนึ่งนะคะ
อืม
มาเดี๋ยวแม่ซิน ผู้ปกครอง
เย้เย้เย้มีบ้าชินเน่มีบ้าชอน
อืม
อะไร
อันนี้นะคะ อนุบาลหนึ่งอนุบาลหนึ่ง
อุ้ยตกใจไหม
มีอันเดียวค่ะ
อุ้ย พี่ช่วยพี่ช่วยไอ้ช่วยไปหาปลาดิ
อะไร มาเล่น ทำการบ้านหรือยัง
เล่น
อันนี้นะคะ
หนูพิมพ์ทำกันบ้านแล้วแต่ว่า
เด็กหญิง
แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเราไปบ้านงา แต่ว่าแต่ว่าเราไปนอนบ้านงาหุ่น
ไปกับใคร
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวอะไร อันนี้นะคะ
หนูพิมพ์ไปคนเดียวก็ได้
เด็กหญิงพิจวดี นี่นะคะ
น้องพิมพ์จะไป
เส้นปะ
จะไปนึกชี้ชี้
แล้วพี่โชคก็มา
เดี๋ยวขนมหนุกข้าว
พี่โชคก็มาหาน้องนะคะ มาเล่นด้วยกัน เอาเก็บลูก
เขาเขามีอันนี้ด้วยเขาเขาเอาเค้กกับเอาไว้เดี๋ยวมันหาย
เอาใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวมันหายลูกเอาใส่ไว้
มันหาย แป้งพี่ยูกินด้วย
จ้ะ
กินน้ำกัน
อืม กินด้วยกัน
กินด้วยกันต้อง
งูเขียวไม่เกี้ยว
กินขนมกินขนมกินน้ำกันอ่ะ
กินขนมอยู่ไหนขนมอ่ะไปเอามา
ตรงนี้ ไหน
ไปเอาขนมมา ขนมหนูอยู่ไหน ไปเอามาไป
ขนมอยู่ไหน
อยู่หน้ารถไปเอามา
อยู่หน้ารถกัน ไปกันเลย
อืม ไปเอาขนม ไม่ต้องเอาเก้าอี้ไปพี่โชคเอามานี่ หิ้วมาหิ้วมา
เฮ้ย
เอามานี่ เอามานี่
บอกว่ากิน
มามาวางนี่
เชื่อถือ
กินด้วยกัน
ด้วยกันเดี๋ยว
ไม่ต้องแย่งกัน
ต้องแยกกันเดี๋ยวอยู่เดียวกัน
อืม เดี๋ยวงูเขียวเกี้ยว
จะเอานมสตรอเบอรี่เหรียญที่โชคด้วย อ่ะบอกเอาไปกินนู่น ที่นี่ปะ ดูสิ พี่อยากกินนี่แต่เต้เต้ที่โชคด้วย
ทำการบ้านเสร็จแล้วก็กินขนมพี่น้อง กินขนมเสร็จก็ไปเล่น
เอา
ดูกันยาวๆค่ะสำหรับคลิปนี้
ยังไม่เสร็จเลย
อืม
ก็ ได้นะ นะคะบ๊ายบายกดกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
อุ้ยคือเก่งแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์ตัว น้องพิมพ์ก็ต้องบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะน้องพิมพ์ต้องพูดแบบนี้
บ๊ายบาย
เข้าใจบ่ กินนมเปรี้ยว กินนมเปรี้ยวกินนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวสีนั่นก็มี
อยู่ใส่ ในตู้บ่
สีเขียวน่ะ
ในตู้
แล้วมากิน
บ่เอาเสียเอานมแดงเนาะ คิดเบิ่ง
มันมันบ่หวานเด้มันมัน มันเผ็ดเด้
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์เร็ว
ขอบคุณที่เชียร์นะคะบ๊ายบายกดดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย